ก่อนอื่นข้าจะทำลายการฝึกตนของเจ้า จากนั้นข้าจะหักแขนขาของเจ้าให้หมด เจ้าปัดป้องได้ด้วยดาบงั้นหรือ ฮึ ดิ้นเฮือกสุดท้ายก่อนตายสินะ เดี๋ยวนะ หรือว่าเขาปกปิดพลังที่แท้จริงไว้
เจ้าพูดจาไร้สาระจริงๆนะ นี่เหรอพลังทั้งหมดของขั้นจิตวิญญาณ
ก็แค่ใช้กลโกงแปลกๆ ยังจะกล้าทำตัวหยิ่งอีกเหรอ สุดท้ายแล้ว เจ้ายังอยู่แค่ระดับพลังลมปราณ ไม่มีทางชนะข้าได้หรอก เขาทำให้ข้าบาดเจ็บได้ เป็นไปไม่ได้ แรงกดดันนี่มันอะไรกันเนี่ย เราต้องหนีจากดาบนั้นให้ได้ มันอันตรายเกินไป ฮึบ้าชะมัด เจ้านั่นกำลังหนีไป
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ